สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักทำง่ายนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ใช้ริบบิ้นสามเส้นนะคะ ลายนี้ แล้วก็สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นตูดเปิดลักษณะนี้นะคะ ดอกเล็กๆน่ารักเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นที่เราใช้ทำตัวนี้เป็นริบบิ้นตาระฆังนะคะ แบบนี้เลย เป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบแล้วก็มีเหรียญค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสามเส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้เลย ตัดความยาวหกสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ พับริบบิ้นเหลื่อมกันประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้เลย เราจะไม่พับริบบิ้นเท่ากันนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่ยาวไว้ด้านบน เอาริบบิ้นด้านสั้นไว้ด้านล่างนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สามนำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ สอดเข้ามาแล้วดึงออกมาให้กว้างๆแบบนี้ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สองเข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ดึงทั้งสามเส้นนะคะ ให้กระชับนะคะ ดึงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้เลย ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้และจับแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะพับริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เส้นนี้พับเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย เส้นด้านขวามือนะคะ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนเส้นด้านล่างเราก็จะนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ รีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ฝึกทำใหม่ก็แนะนำให้ใช้ริบบิ้นที่มีเนื้อแข็งนิดนึงนะคะ ก็จะทำง่ายนะคะ แบบนี้ ส่วนคนไหนกลัวตรงนี้จะเลื่อนหลุดนะคะ ฝึกทำใหม่นะคะ เทปใสติดตรงนี้ไว้ได้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ คนไหนที่ฝึกทำใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาสามเส้นค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็มีสามเส้นนะคะ จากนั้นเราจะวางริบบิ้นนะคะ เส้นแรกเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ วางลงมานะคะ ระหว่างกลางเส้นตรงนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะ วางลงมาแบบนี้แล้วหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมา ทับด้านบนนะคะ แบบนี้ วางตรงนี้นะคะ วางริบบิ้นด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับแบบนี้ค่ะ วางริบบิ้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย ริบบิ้นเส้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราจะให้ด้านบนนะคะ เหลือริบบิ้นแค่สองเส้นตรงนี้ เราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย ปล่อยเขาไว้แบบนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ จากนั้นเรายกริบบิ้น จับริบบิ้นยกขึ้นมานะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย จับแบบนี้นะคะ ให้ถนัดมือนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะดันริบบิ้นตรงนี้ออกมาให้กว้างๆนิดนึงนะคะ ปัดสองเส้นที่เหลือตรงนี้ไว้ด้านหลังก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ ดันตรงนี้ออกมานิดนึงค่ะ ระวังริบบิ้นจะเด้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆดันออกมานิดนึงค่ะ ให้เขาเป็นช่องกว้างๆหน่อยนะคะ แบบนี้ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งเส้นนี้นะคะ เส้นนี้สอดเข้าห่วงที่หนึ่งตรงนี้นะคะ แบบนี้ เส้นที่สองสอดผ่านห่วงที่หนึ่งตรงนี้ ให้มาโผล่ห่วงที่สองตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดไปเลยแบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ค่อยๆรวบหรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ รวบเข้าหากันนะคะ ขั้นตอนนี้เขาจะยังบูดเบี้ยวไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะยังดูหลวมๆนะคะ แล้วก็ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเท่ากันนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ริบบิ้นนะคะ จะยังไม่แน่นนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้เลย เขาก็จะยังไม่เท่ากัน แล้วก็ค่อยๆไล่ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูมุมตรงนี้นะคะ อย่าให้เขาบิดผิดรูปนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ว่าเขาไม่เท่ากันแล้วก็ไม่แน่นนะคะ เดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปเขาก็จะแน่นแล้วก็เท่ากันค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็จะจับลักษณะนี้นะคะ จับริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ มาไว้ในมือหนึ่งเส้นค่ะ แบบนี้ เราจะนับไปสองเส้นค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สอง ด้านล่างใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ แบบนี้ แล้วก็เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สองเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็จับให้ถนัดมือนะคะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปเส้นที่สาม แล้วก็ดูมุมตรงนี้นะคะ อย่าให้เขาบิดผิดรูปนะคะ แบบนี้ เราก็นับมาสองเส้นเหมือนเดิม หนึ่ง สอง นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สอง แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย สังเกตว่ามุมสามเหลี่ยมเขาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้แล้วก็ดูตรงนี้อย่าให้บิดผิดรูปนะคะ แล้วก็นับมาหนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สอง เราก็จับให้ถนัดนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ริบบิ้นด้านบนเราจะเหลืออยู่สองเส้นแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ เราจะเอาสองเส้นนะคะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้เลย ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้นะคะ แล้วลอดเข้าช่องนี้ มุมสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางนะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ เราก็สอดเข้าไปช่องเดิมตรงนี้ เบี่ยงปลายริบบิ้นนะคะ ให้มาโผล่ช่องที่สองถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ เราก็ปล่อยมือนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ จะยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมาเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็วางใช้มือซ้ายประคอง นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงทั้งหกเส้นให้กระชับนิดนึงนะคะ ไม่ต้องดึงแรงนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยก็สามารถใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆกลัวจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายยากนะคะ ใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ดึงนะคะ ดึงแล้วเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยสอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่สองค่ะ หนึ่ง สอง ดึงค่ะ ดึงนิดนึงแล้วก็สอดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะหยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะเราจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราสอดครบทั้งหกเส้นแล้วก็จะไล่ดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงทั้งหกเส้นให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย ขั้นตอนนี้นะคะ เราดึงแล้วก็ริบบิ้นเขาก็จะยังไม่เท่ากันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำ บีบๆหมุนๆนะคะ เบาๆนะคะ แบบนี้ บีบๆหมุนๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ไล่ดึงอีกรอบหนึ่งนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันด้านล่างตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดันแล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นที่เท่ากันแล้วก็ กระชับขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะพลิกกลับด้านมา เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ ทำกลีบด้านนอกตรงนี้เลย เราก็จะจับแบบนี้เลยนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ซับซ้อนนะคะ แบบนี้ เราก็จับเส้นที่ยังไม่ทำไว้ก่อนก็ได้นะคะ เราจะเริ่มทำเส้นด้านล่างตรงนี้ค่ะ จับให้ถนัดมือนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือ แบบนี้เลยนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา ลักษณะนี้เลย สอดช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้ แบบนี้เลยนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ดึงประมาณนี้ เส้นที่สองนะคะ เราก็จะจับด้านข้างแบบนี้นะคะ จะได้ไม่โดนกลีบตรงนี้นะคะ จับแบบนี้ เส้นที่สอง พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้นะคะ พับมาตรงๆแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาสอด ตรงนี้เลย ช่องด้านหน้านะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดช่องด้านหน้าค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งหกเส้นเลย ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้เลย สอดช่องด้านหน้านะคะ แบบนี้ แบบง่ายๆเลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่ห้านะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดนะคะ แบบนี้เลย ส่วนเส้นที่หกนะคะ เราก็ จะดันนะคะ เส้น เราก็จะดันนะคะ กลีบที่หนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะสอดใต้กลีบที่หนึ่งนะคะ เราก็ดันขึ้นมาค่ะ ดันกลีบที่หนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ ดันขึ้นมากว้างๆแบบนี้เลย เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สอดเข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้เลย ใต้กลีบที่หนึ่งนะคะ เราก็จะสอดยากนิดนึงค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงกลีบที่หนึ่งลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันค่ะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็ดูกลีบให้เท่าๆกันเลย แบบนี้นะคะ เราจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ จะได้กลีบประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาสอดเก็บริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ สอดตามแนวริบบิ้นโผล่ช่องที่สองเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะไม่ดึงแรงนะคะ กลีบตรงนี้เขาจะยับนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ เราจะได้กลีบแบบนี้ จากนั้นเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลย ให้เพื่อนๆดึงนะคะ ดึงแล้วก็ตัดให้ชิดแบบนี้นะคะ ตัดออกทั้งหกเส้นเลยแบบนี้เลยนะคะ พอเราตัดริบบิ้นส่วนเกินแล้วนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบน่ารักน่ารักนะคะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เพื่อนๆก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ กดแบบนี้จับแบบนี้นะคะ นำเหรียญมาวางนะคะ แบบนี้เลย ใช้แหนบนะคะ ช่วยหมุนนะคะ แบบนี้ หรือเพื่อนๆจะใส่ในขั้นตอนการทำก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ กลัวใส่เหรียญที่หลังลำบากก็สามารถใส่ในขั้นตอนการทำได้เลยนะคะ แบบนี้เลย ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ